ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Next-Gen Motor ศูนย์รวมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่คุณไม่ควรพลาดทั้งสเปค เทคโนโลยี และความโดดเด่นของรถแห่งอนาคต ถ้าคุณคือคนรักรถตัวจริงอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แชร์วิดีโอและคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรีวิวรถยนต์ SUV สุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุด Hyundai Palisade สองพันยี่สิบหก ที่ยกระดับประสบการณ์ของรถครอบครัวให้หรูหราสปอร์ตและล้ำยุคยิ่งขึ้น Hyundai ปรับโฉม Palisade ครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก โดยออกแบบให้ดูพรีเมียมและดุดันมากขึ้น กระจังหน้าทรงใหม่ มีความโฉบเฉี่ยวไฟหน้า และไฟท้ายแบบเลดดีไซน์เฉียบคม พร้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว และเส้นสายรอบคันที่ทำให้รถดูทันสมัย และมีพลังเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวเมือง และคนที่ชอบออกเดินทาง เครื่องยนต์หลักยังคงใช้ขุมพลังเบนซิน วี หก ขนาด สามจุดแปด ลิตร ให้พละกำลังประมาณ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สองร้อยหกสิบสอง ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ให้การขับขี่ที่ราบรื่น และเร้าใจพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ช่วยให้ลุยได้ทุกเส้นทางนอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นเครื่องยนต์ไฮบริด สอง จุด ห้า ลิตรเทอร์โบให้เลือกในบางตลาดเพิ่มความประหยัดและรักโลกมากขึ้น พร้อมระบบ Drive Mode Select ที่เลือกโหมดการขับได้ทั้ง Comfort Eco Sport และ Snow ตามสภาพถนนและความชอบของผู้ขับ ภายในห้องโดยสารของ Palisade สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับให้หรูหราระดับพรีเมียมด้วยหน้าจอโค้งคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ และระบบ Infotainment เบาะนั่งรองรับได้สูงสุด แปด ที่นั่ง พร้อมพื้นที่กว้างขวางทั้ง สาม แถวรุ่นสูงมา พร้อมเบาะแถวที่ สอง แบบ Captain Seat เพิ่มความสะดวกสบายระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สาม โซนเบาะอุ่น และระบายอากาศ ทั้งหน้าและหลังรวมถึงระบบพับเบาะไฟฟ้าช่วยจัดเก็บสัมภาระได้ง่าย ในด้านเทคโนโลยี Hyundai ใส่ฟีเจอร์ล้ำสมัยมาเต็มคันรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีบริการ BlueLink ที่สามารถควบคุมรถผ่านมือถือเช่น สตาร์ทรถเปิดแอร์เช็คตำแหน่งรถฟีเจอร์อื่นๆ เช่นระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หลายตำแหน่ง และระบบ Wi-Fi ภายในรถก็มีมาให้ครบ อีกทั้งยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้นใช้งานได้สะดวกขณะขับขี่ ด้านความปลอดภัย Palisade สองพันยี่สิบหก จัดเต็ม ด้วยระบบ Hyundai SmartSense ที่ประกอบด้วยระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือน และช่วยควบคุมเมื่อออกนอกเลนระบบเตือนมุมอับระบบเตือนรถตัดหลังและระบบช่วยเตือนเมื่อเปิดประตูขณะมีรถผ่านรวม ถึงระบบ Highway Driving Assist สอง ที่ช่วยควบคุมรถในทางด่วน และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ ให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นผสานกับฉนวนกันเสียงระดับพรีเมียมทำให้ห้องโดยสารเงียบ และนั่งสบายตลอดการเดินทางไม่ว่าจะใช้ขับในเมืองหรือออกทริปยาวๆ ก็ให้ความรู้สึกหรูหราและปลอดภัย Hyundai ยังเปิดให้ลูกค้าเลือกตกแต่งได้ตามสไตล์ด้วยรุ่นย่อยที่หลากหลายเช่น เอส อี Select Limited และ Calligraphy ซึ่งรุ่น Calligraphy จะได้เบาะหนัง Nappa หลังคาหนังกลับและวัสดุตกแต่งลายไม้ระดับไฮเอนด์เรียกได้ว่าเป็นรถ SUV หรูในราคาที่เอื้อมถึงได้ สรุปแล้ว Hyundai Palisade สองพันยี่สิบหก คือ SUV สาม แถวที่รวมเอาความสปอร์ตเทคโนโลยี และความหรูหราไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและคนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ ใครที่กำลังมองหารถที่ครบเครื่องทั้งการใช้งานและดีไซน์ ไม่ควรพลาดรุ่นนี้ ขอบคุณที่รับชมรีวิวเต็มคันจาก Next-Gen Motor อย่าลืมกดติดตามช่อง กดไลค์วิดีโอ แชร์ให้เพื่อนดู และคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดอย่างไรกับพาลิเซดรุ่นใหม่แล้วพบกันในรีวิวรถคัน